สีขาวครับ เริ่มเดินม้าขึ้นมาก่อน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวจึงขึ้นเป็นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวพัฒนาโคนครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวาเช่นกัน สีขาวเดินโคนนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามารับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดไปตั้งรับ สีขาวขยายโคนออกปีก ฝั่งสีแดงครับ สนับสนุนโคนขึ้นไป สีขาวจึงเดินขุน สีแดงเดินขุนครับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงครับ โดดลงบ่อ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงครับ กินตัดเบี้ย สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงครับ ถอยม้าจับเบี้ย สีขาวจึงเดินโคนขึ้นมาผูก สีแดงครับ หงายกินเม็ด สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงครับ จึงใช้เบี้ยกินเข้าไป สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงครับ ทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีขาวจึงหุบเรือมาต่อเรือ ฝั่งสีแดงครับ ขยับเรือมาผูกโคน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงถอยม้าผูกเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวถอยม้าครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวนะครับ เปลี่ยนม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวทิ่มเบี้ยลงมา ฝั่งสีแดงเอาขุนขึ้นไปรับ สีขาวครับ กินหงาย ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวครับใช้เบี้ยกินหงาย ฝั่งสีแดงใช้ขุนกินเบี้ย สีขาวได้จังหวะใช้เรือตีรุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวหงายรุกซ้ำอีกทีหนึ่ง สีแดงครับผมขยับขุนชิดเรือ สีขาวเอาโคนขึ้นมาผูก ฝั่งสีแดงครับดึงเรือมาถามต่อ สีขาวกินแลกครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวจึงถอยม้ากลับไป ฝั่งสีแดงครับเดินม้าขึ้นไป สีขาวนะครับเอาม้าลงมาจับโคน ฝั่งสีแดงกินตัดแลกม้า สีขาวเลือกที่จะกินโคนเพื่อรุกก่อนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับขุนลงล่าง สีขาวใช้ขุนกินม้า ฝั่งสีแดงครับใช้เรือตีรุก ขุนสีขาวขยับผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงครับดึงม้ากลับมา สีขาวใช้ม้ากินโคน ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวถอยเบี้ยหงายกินเบี้ยแดง ฝั่งสีแดงครับจึงเอาม้าขึ้นไปจับโคน โคนสีขาวครับไล่ม้า ม้าสีแดงกินเบี้ย โคนสีขาวพัฒนาเข้ามาครับ สีแดงใช้เรือตีรุก ขุนสีขาวก็บีบเข้ามา สีแดงครับผมจึงใช้เรือกินโคน สีขาวครับใช้เรือตีรุก สีแดงรีบเอาเรือลงมาบัง จากนั้นสีขาวใช้เรือกิน รุก จน